วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่อง คนดีของชุมชน แผนผังการเรียนรู้ ความสำคัญของชุมชน หน้าที่และบทบาทในฐานะสมาชิกของชุมชน ประโยชน์จากการปฏิบัติตามหน้าที่และบทบาทในฐานะสมาชิกของชุมชน ความสำคัญของชุมชน ชุมชนเป็นถิ่นฐานที่ตั้งอยู่ของกลุ่มคน ซึ่งคนเหล่านี้จะมีการอาศัยอยู่ร่วมกัน มีทั้งการทำกิจกรรมการเรียนรู้ที่ติดต่อสื่อสารร่วมกัน และพึ่งพาอาศัยกัน ชุมชนมีความสำคัญต่อการสร้างคนดีและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เช่น มีจิตสาธารณะและความสามัคคี ในฐานะที่เราเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน จึงควรมีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆ เพื่อให้ชุมชนของตนเองนั้นที่อาศัยอยู่เป็นชุมชนที่ดีและน่าอยู่อาศัย หน้าที่และบทบาทในฐานะสมาชิกของชุมชน 1. คุณลักษณะของชุมชน ป้องกันหรือทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ของยุงลาย ไม่ทิ้งขยะบนถนนทางเท้าหรือในแม่น้ำลำคลอง 2. อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในชุมชน ปลูกต้นไม้และบำรุงรักษาต้นไม้ให้ใหญ่เจริญเติบโตงอกงาม เพื่อให้เพิ่มออกซิเจน กำจัดผักตบชวาที่เป็นสาเหตุของการ ดิ้งเงินในแม่น้ำลำคลอง ไม่ขีดเขียนหรือทำลายผนัง ตู้โต๊ะสวนสาธารณะ หรือสถานที่ต่างๆ 3. ป้องกันภัยในชุมชน สอดส่องพฤติกรรมของบุคคลที่น่าสงสัย หรือเป็นมิจฉาชีพ สังเกตการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศและภัยพิบัติร้ายแรง 4. ความร่วมมือในการพัฒนาชุมชน สร้างห้องสมุดเพื่อเป็นแหล่งความรู้ของคนในชุมชน ปลูกไม้ดอกไม้ประดับริมทางเท้าและถนน สร้างสะพานข้ามแม่น้ำเพื่อความสะดวกในการคมนาคม ประโยชน์จากการปฏิบัติตามหน้าที่และบทบาทในฐานะสมาชิกของชุมชน 1. เกิดความภาคภูมิใจในตนเอง มีส่วนร่วมในการทำให้ชุมชนน่าอยู่อาศัย 2. สบายในการดำรงชีวิต คนในชุมชนมีสุขภาพชีวิตที่ดีขึ้นในด้านความสะดวก 3. เกิดความสามัคคีในชุมชน 4. ชุมชนสบายและสิ่งแวดล้อมดี มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินมากขึ้น ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ จัดทำโดยนายจิตรกร แก้วสีใส ม.6/11 เลขที่1 ขอขอบคุณครับ